สวัสดียามเช้าครับคุณผู้ชม วันนี้ร้านเด็ดประเทศไทยยังอยู่กันที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับคุณผู้ชม วันนี้เราจะพาไปที่ไหน ตามมาเลยครับ
เป็นสปาเกตตี้กุ้งแม่น้ำซึ่งตัวกุ้งเองเนี่ยนะฮะเขาใช้กุ้งจากหนึ่งตัวเนี่ยนะฮะมาทำเป็นชิ้น กุ้งกุลาตัวนี้เป็นอบกระเทียมนึ่งกระเทียม
นะครับ อืม
นึ่งกระเทียมครับนึ่งกระเทียม
นึ่งกระเทียมนะฮะ
นะฮะ
อาจจะเป็นสูตรจีนนะ
ผมชอบวิธีการ
อืม
อ่าทำกุ้งให้มันเป็นหน้าหน้าตาน่าน่าดูอย่างเงี้ย
อ่า
โอ้โหตายแล้วร้านเด็ดประเทศไทยวันนี้นะฮะเราอยู่ที่สมุทรสาคร
โอ้ย ครับผม อ้าว
ซึ่งตอนนี้ผมแทบไม่น่าเชื่อว่ามีร้านที่ดูหรูหราสวยงามมากขนาดนี้อยู่ที่นี่
อยู่ที่นี่ เอ
ชื่อร้าน
อ
ผมกำลังตื่นตาตื่นใจฮะโอ้
ว่า
The White Oven ครับ
โอเว่น
ร้านแรก ร้าน The White Oven ร้านอาหารสุดหรู อาหารอร่อยสุดเด็ด วันนี้ร้านเขาจะนำเสนอเมนูอะไร อดใจรอไม่ไหวแล้วครับ เราตามมาดูกันเลยดีกว่า
เอาสวัสดี
อ้าวสวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญตรง
สวัสดีค่ะ
เชิญ
กลางเลยเรา
สวัสดี
เลยครับเชิญ
เคยเจอกัน
ค่ะ
เลยครับผม
แล้ว
เออ ที่ไหน
<laughs> นี่คือคุณอะไรเอ่ยคุณอะไรฮะคุณกิ
กิฟค่ะ
กิฟต์
ฟต์เป็นเจ้าของ
ค่ะ
กิฟต์
ร้านที่นี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ผมรู้สึกเซอร์ไพรส์มากเลยอ่ะ
ค่ะ
เอาคอนเซปต์มาจากไหนในเรื่องของการจุดเริ่มต้นของร้านหลังนี้
คือจุดเริ่มต้นของร้านก็คือว่าจริงๆแล้วครอบครัวเราเป็นครอบครัวที่รักการทานอาหารมากค่ะ
อ๋อ จุดแรก
อืม
ใช่ใช่แล้วก็เหมือนประมาณว่าแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเราตัวกิ๊บเองกับตัวน้องสาวจบกระดองเบอร์มาในการทำเค้กเพ
เลยอืม
ว่าแล
สทรีอย่างเงี้ย้ค่ะค่ะ
วว่าแล้ว
ค่ะค่ะ
ถือว่าเป็นร้านแรกเลยป่ะในมหาชัยที่แบบหรูหรามากขนาดนี้
ถ้าพูดอย่างไม่อายคิดว่าเป็นร้านแรกนะคะ
อ่า เป็นร้านแรกใช่ไหมครับอ่า
ค่ะ ค่ะ
และจริงๆแล้วพวกเบเกอรี่หรือขนมทั้งหลายเนี่ยสูตรเนี่ยเป็นสูตรของที่นี่เลยไหมคิดคิดค้นเอง
ใช่ค่ะคือเราก็จะแบบว่าเอาสูตรมาปรับอะไรนิดๆหน่อยๆแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็จะปรับให้เป็นในสไตล์ของเราที่มันถูกปากรสชาติคนแถวนี้และคนกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอะไรคือสิ่งที่เป็น signature ของเราในการทำเบเกอรี่
หนึ่งเลยเราจะเลือกวัตถุดิบที่ดีมีคุณภาพมาใช้แล้วก็
อืม
ทุกตัวเนี่ยนะคะเราจะทำเองกันทั้งหมดทุกกระบวนการค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่าการที่เราใช้ของวัตถุดิบที่ดีมีคุณภาพเราจะเลือกแล้วจะคัดสรรสิ่งดีๆมาใช้ในการที่จะทำเค้กสักตัวหนึ่งเนี่ยเพราะฉะนั้นเราคิดว่าถ้าจุดเริ่มต้นมาจากการแค่นี้มันถือว่าเราใส่ใจกับมันแล้วค่ะใช่
อืม อืมวันนี้จะจัดอะไรให้เราทานกัน
ก็วันนี้จะมีถ้าเป็นอาหารคาวก่อนเลยนะคะที่ตัวขายดีของทางร้านที่ที่ทุกท่านมาต้องสั่งเลยนะคะจะเป็น
นั่นก็คือ
สปาเกตตี้ต้มยำกุ้งแม่น้ำค่ะ
อ
นี่
ื
ค่ะ
ครับอย่างที่เขาบอกเลย
ม
เอาส่วนผสมหรือวัตถุดิบของที่นี่เลยกุ้งแม่น้ำ
ค่ะ
กุ้งสดสด
อ่
ใช่
กุ้งสดสด
า
และอีกตัวหนึ่งนะคะที่จะเป็นที่เราจะนำมานำเสนอวันนี้นะคะก็จะเป็น pork chop ค่ะของเราจะสอดไส้ชีสแล้วก็เห็ดทรัฟเฟิลนะคะแล้วก็ซอสเนี่ยของเราจะเป็นซอสแอปเปิลค่ะแล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับมันญี่ปุ่นค่ะ
อืม อืม เอาแล้วแต่
โอ
ค่ะ
ตบ้ท้ายด้วยเค้กด้วยนะเค้กนี่ไม่พลาดไม่ได้นะ
ขาดไม่ได้นะ โอ้โห
โอ้โหมาแล้วน่าทานมากเลยนะครับก็เสิร์ฟด้วยอาหารคาวก่อนเลยดี
นะ
เดี๋ยวเอา
กว่า
อ่าอาหาร
แก้วน้ำหลบให้
อย่างตัว
คาว
พี่พักก่อน
ที่
ครับ
คุณก็บอกมานะฮะว่าเป็นสปาเกตตี้กุ้งแม่น้ำ
ฮะ
อันนี้เลยนะ
และนี่เป็น
ต้มยำกุ้งแม่น้ำ
อันนี้เป็น
ซุป
ซุปข้น
ซุปข้น
นะฮะอยู่ในพัฟแป้งพัฟ
ตอนแรกเรานึกเรา มองตอนแรกนึกว่าเป็นขนมปัง
ครับ
อืม
แต่มันเป็นซุปนั่นเอง
ขออนุญาตเจาะเลยได้ไหมอยากเจาะให้ท่านผู้ชมดูนิดนึงว่าเขาเสิร์ฟโดยการที่เอาแป้งพัฟนี่นะฮะ
อ่ะลองดูลองดูอยากเห็นอยากเห็นหน้าตา เออมาทำให้ฟูใช่ไหม
มาทำให้ฟูแล้วก็ใส่ซุปเข้าไปข้างใน
อ่ะนี่นะโอ้โห
อืม
ควันออกเลยอ่ะ
น่าทานไหมคุ้
นี่เอ
ณเห็นไหม
ยนี่ เขาบอก
เห็นไหม
แล้ว
อาหารอะไรที่มัน
อันนี้เอาใส่ลงไปได้เลยทานได้เลย
ตัวนี้ก็ทานได้
ได้เลยเหรอ
ทานได้
อ้าว
ครับ
เลยฮะทานได้เลยกับอย่างนี้เลยฮะ
เหรอ เนี่ยนะอาหารอะไรที่มันมีกรรมวิธีที่เราต้องเปิดต้องแกะอะไรเงี้ย่มันทำให้เราสนุกไปกับการทานนะ
นี
โอ้ขอบคุณ
โอ
อันนี้อะไร
ครับ
้
ฮะเชฟ
หอยลาย
หอยลายอบ
ลายอบเนย
อบเนย
เนย
กระเทียม
มันดูมีการตกแต่งมาอย่างดีได้มีเป็น
เขาตั้งใจอ่ะเขาตั้งใจทำมากนะ
เหมือนมีดีไซน์อะไรมานะฮะมา
ทุกอย่างทำด้วยใจ
แล้วก็ภาชนะที่ใส่ด้วยนะฮะ
ชิม
อ่า
นี่สวยงามหมดทุกอย่างนะฮะ
เอาเริ่มที่ซุปนะ
อืม ครับผม ขอบพระคุณมากครับ ทั้งเครื่องดื่มเขาก็ถูกแบบรังสรรค์มาอย่างดีนะร้านนี้
นะ
มา
อ่ะซุปโอ้โห ต้องบอกว่า
ซุปข้น
น่ารัก
เป็นสไตล์ฝรั่ง
อืม
อ่ะลองนะลอง
ผมขออนุญาตนะ
อ้าวลองลองลอง
ขออนุญาตนะฮะอันนี้ก็ใช้กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่มากพอสมควร
อ่ะระหว่างที่พี่บอย
อ่า
เมนูสปาเกตตี้ต้มยำกุ้ง ขึ้นชื่อว่าต้มยำกุ้งเป็นอาหารไทยที่โด่งดังไปทั่วโลก ด้วยรสชาติที่เข้มข้นกลมกล่อมแซ่บถึงใจนำมาผสมผสานกับเส้นสปาเกตตี้ เมนูที่ใครๆก็ชอบดูสิครับ หน้าตาน่ารับประทานเหลือเกิน
เป็น
อ้าว
สปาเกตตี้กุ้งแม่น้ำซึ่งตัวกุ้งเองเนี่ยนะฮะเขาใช้กุ้งจากหนึ่งตัวเนี่ยนะฮะมาทำเป็นชิ้น
ครับ
แล้วก็ผัดลงไปในสปาเกตตี้นะครับผม
ขอบพระคุณครับ
อ่างั้นผมขออนุญาตลองเลยนะคุณผู้ชมนะ หนึ่งคำ
นี่
โอ้โห ขอบคุณครับ
นี่ฮะ
น่าทานมาก มาแล้วโอ้โห อันนี้ pork chop เหรอทำไมเหมือนขาไก่เลยอะ
มาเป็นชิ้นอย่างนี้เลยนะฮะ
เหมือนขา เหมือนขา
ไก่งวงเหรอ
ไก่งวงมากเลย เป็นไงฮะสปาเกตตี้ บอกได้เลยนะฮะ
ผมอึ้งตอนนี้คือ
มีอะไรแบบ
กำลัง ชื่นชมในความที่เขาประดิษฐ์ประดอยฮะความที่ตั้งใจทำของของ
อืมใช่ใช่ รังสรรค์ได้อย่างสวยงาม
ฮะ
คือหน้าตาดีนะ
ทำด้วยใจนะ
แล้วก็รสชาติดีด้วย
อื้อหือ ถ้าใครชอบทานสปาเกตตี้แบบ
อืม
ฟิวชั่น
ฮะ
ไทยๆหน่อย
ต้องลอง
จัดจ้านมาก
ฮะ
อืม
คือความเป็นต้มยำแบบ ผุดออกมาสูงมากฮะ แซ่บ หวานหวานเปรี้ยว
อืม
ชัดเจนเลยครับ
นะ
ๆชัดเจนเลย เหมือนกินต้มยำน้ำข้นอยู่เลย
ใช่
เนาะ
แล้วก็เผ็ดไม่มาก ใครที่แบบว่ากลัวจะเผ็ด
อืม
เห็นสีสันแล้วเผ็ดไม่มาก กำลังพอเหมาะนะฮะ
ฮะ
อ้าวต่อไปคุณบอย
มาที่อีกหนึ่งอันคือ
หอยลายป่ะ
pork chop ไหม
อ่ะ pork chop ก่อน pork chop
ตอนนี้เป็น pork chop ที่หน้าตาดีที่สุดเท่าที่ผมเคยทาน pork chop มา
อืม นะ
นะฮะอันนี้นี่พูดเรื่องจริงเพราะว่า เขาถูก
พันเบคอนนะฮะ
พันเบคอนมา
นี่พันเบคอน
อ๋อมีเบคอนพันอยู่นะ
ข้างในรู้สึกว่าจะยัดไส้เป็นเป็นชีสใช่ไหมฮะ
ลองผ่าดูฮะ นี่ แล้วก็พิถีพิถีพิถันแม้กระทั่ง
โอ
ภาชนะที่ใส่นะ
้
เมนู pork chop สอดไส้ชีส กลิ่นหอมหวานชวนอร่อยของ pork chop สอดไส้ชีสเยิ้มๆชวนน้ำลายหก เรียกได้ว่าใครรักชีสก็ต้องมาโดนนะครับ
หมู
ชีสน่าจะเป็นชีสเห็ดหอมนะ
หมูแดงแบบ
เนาะ ดูดิ
สีกำลังสวยเลยอ่ะ
อ่ะลองดูสิ หมูกับชีสเห็ดหอมนะฮะ
ชีสก็ถูกปรุงรส
มาแล้วใช่ไหม
ด้วย
อืม
ด้วยเห็ดหอมด้วยเครื่องเครื่องปรุง
หมูเขาเหมือนมีความรู้สึกพอกินเข้าไปแล้วเหมือนเหมือนหมูแฮม พี่นึกออกไหมเหมือนหมูแฮมเหมือนหมูแฮมแล้วก็ยัด
ลมควัน
ไส้ชีสเข้าไป
อืม
อันนี้เขาก็เป็นกระดูกของเขาอยู่ใช่ไหมใช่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  นะฮะ
ข้างใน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 ชีสเนี่ยเป็นเป็นเห็ดทัฟเฟิลนะฮะ
อันนี้
อ่าเห็ดทัฟเฟิ
อ๋อเห็ดทัฟ
ที่พี่พันธุ์เห็น
ลนะฮะ
เฟิล
เนี่ยฮะเป็นเป็นเห็ดทัฟเฟิลครับ
เนาะ ไม่ใช่เห็ดหอมนะ
ใช่
อืม
เห็ดทัฟเฟิลนะฮะ
แล้วจะหอมมาอ่อนๆหอมทัฟเฟิล
โอ้ย
อ่อนๆมา
กำลังอึ้งอยู่ว่าร้านร้านเนี้ยมาอยู่ที่มหาชัยเนี่ยแบบ
อืม
ไม่น่าเชื่อฮะคือ คิดว่าน่าจะอยู่แถวสุขุมวิทแถวทองหล่อนะจริงๆนะ
อืม
ก็ถ้าผ่านพระรามสองมาเนี่ย
อืม
เลยมาถึงสมุทรสาครเลยถนนเรียกว่าเป็นซอยเทศบาลแปดถนนเทศบาลแปดนะครับผม
อืมนะฮะ ช่วงนี้อาหารการกินเยอะนะ
เยอะมาก
ประทับใจมาก
หรือถ้าใครมาไม่ถูกก็เข้าไปที่แฟนเพจ เฟซบุ๊ค ของร้านเด็ดประเทศไทยนะฮะเราจะมีแผนที่เอาไว้ให้ท่านด้วยนะครับ
คุณอย่าเพิ่งสรุปสิ
ฮะ
มาร้านนี้ไม่ได้กินเบเกอรี่เขาไม่ได้ ขนมเค้กต้องทาน
อืม
โอ
มาท้ี่
ข้าวไปแล้วมาที่หวาน
ข้าวไปแล้วตบที่หวานแล้วก็ขนมเค้กเขาน่าทานมาก
เราเริ่มที่
เอาที่ลาโรเซตก่อน
อ่าลาโรเซตซึ่งซึ่งบอกว่าโอ้โห
ตรงนี้นะฮะ สวยงามมากนะฮะ
ปึ๊บผ่าออกมา
อ่าให้ดูก่อนนะนี่ลาโรเซตนะครับ
คือ ต้องผ่าให้ถึงข้างล่างนะเพราะข้างล่างเขามี่แผ่นอ่าเป็นเหมือน
นี เหมือนคล้ายๆแครกเกอร์เหรอ
แครกเกอร์กรอบๆด้วยนะฮะ
แล้วได้คุยกับเจ้าของร้านบอกว่า
แต่ทุกส่วนเขาทำเองหมดเลยนะ
โอ้โห เวลาเราทานเข้าไปเขาบอกว่ามันจะได้กลิ่นหอมๆด้วยนะ ของกุหลาบ
ขอบคุณครับ
เออเฮ้ย
อืม เหมือนวิ่ง อยู่ในสวนกุหลาบ มามาตัวที่เป็นอ่า signature นะครับ
ปั๊บ
ไม่ตั้งละเนี่ย
ผมว่า ทุกอย่างมันจะมีแครกเกอร์อยู่ข้างล่างใช่ไหมนี่มีไหม
อุ้ย
นี
ยังไงฮะ
่
โอ้โห
พอกินพอพอกิน
จบแล้วฮะปิดจ็อบ คาวหวานที่ The White Oven
สำหรับการเดินทางร้าน The White Oven อยู่จังหวัดสมุทรสาคร ถ้ามาจากถนนพระรามสองหรือถนนสายธนบุรีปากท่อ ให้เลี้ยวซ้ายเข้าซอยเทสโก้โลตัสมหาชัยสองประมาณเจ็ดร้อยเมตร ร้านจะอยู่ทางซ้ายมือนะครับ
อ่ะคุณ
มาเถอะ
คุณพูด
มาไม่ถูกก็เข้าไปที่ Facebook ของร้านเด็ดประเทศไทยแล้วกัน
เจอแน่นอนอ่ะ
มาลอง
ครับผม
ฟังอย่างเดียวดูอย่างเดียวก็ไม่รู้หรอกว่ารสชาติมันเป็นแบบไหน
ต้องมาลิ้มลอง
ต้องมาลองเองแล้วกันแต่เอาไปเลยร้านนี้
ด้วยตัวคุณเอง
ร้านเด็ดประเทศไทย
เด็ดประเทศไทยครับ
ประเทศไทย
ครับ
ร้านเปิดทุกวันยกเว้นวันอังคารตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดโมงถึง สี่ทุ่ม จอดรถในโครงการได้ ติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ร้านถัดมาร้านครัวข้าวหอมแค่พูดชื่อก็หอมแล้วนะครับร้านครัวข้าวหอมสุดยอดร้านอาหารขนาดใหญ่วันนี้เขาจะมาเสิร์ฟอะไรหอมๆไปดูกันครับ
ร้านเด็ดประเทศไทยฮะอีกหนึ่งร้านเรายังอยู่ที่จังหวัด
เออ ครับ
สมุทรสาครครับผม
สมุทรสาครอยู่นะครับผมแล้วก็
ครับผม อืม
บรรยากาศที่เราเข้ามาตอนนี้อยู่ในตัวเมืองเลยเป็นสไตล์เหมือนรีสอร์ทรีสอร์ทหน่อยเหมือนถ้าเหมือนในกรุงเทพเหมือนร้านพวกคาราโอเกะเนาะ
อยู่ในตัวเมืองอะนะ อืม หาง่าย ครับ อาเป็นห้อง
ที่มันจะมีเป็นห้องห้องส่วนตัวส่วน
ห้องส่วนตัว
อืม
ตัวหลายๆอัน
มาเป็นครอบครัวก็ครอบครัวใครครอบครัวมันได้เลยอยู่ในห้อง
ใช่ ครับ
ธรรมชาติ
คุยกันเองภายในครอบครัว
เออ
นะฮะแล้วก็ร้านเนี้ยเป็นร้านร้านหนึ่งที่ผมมาบ่อยมาก
จริงเหรอ
อืม
เวลามาสมุทรสาครปุ๊บผมจะมีเพื่อนอยู่ที่ผมก็จะถามว่าทานข้าวที่ไหนดี
อ่า
ส่วนใหญ่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาจะแนะนำมาที่นี่ก่อนเลย
คือครัวข้าว
ครัวข้าว
ครัว
หอม
หอม
ข้าว เออ
ก็จะเป็นแบบสไตล์แบบครอบครัวนิดนึง
ธรรมชาติ
เดี๋ยววันนี้เรานั่งแบบ outdoor ดีกว่าไหมพี่
ได้เลยครับได้เลยฮะ
นะนั่งแบบ outdoor แล้วเดี๋ยวไปเจอกับเจ้าของร้านนิดนึงนะฮะ
ครับ
อ่ะรออยู่ตรงนู้นแล้วไปครับมา
นะ อยู่ใต้ร่มไม้ด้วยอ้าวไป
สำหรับการเดินทางร้านครัวข้าวหอมอยู่จังหวัดสมุทรสาครถ้ามาจากถนนพระรามสองหรือถนนธนบุรีปากท่อให้เลี้ยวซ้ายเข้าซอยเทสโก้โลตัสมหาชัยสองประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบเมตรจะเจอสี่แยกใหญ่ๆหนึ่งแยกให้เลี้ยวซ้ายประมาณสองร้อยเมตรร้านจะอยู่ทางขวามือนะครับ
ทุกครั้งผ่านก็ต้องแวะทานอาหารอร่อยค่ะ ใช้ได้ค่ะบรรยากาศก็ร่มรื่นสบายดี <laughs> เหมาะแบบพาครอบครัวมาค่ะ
อยู่กับเจ้าของร้านเรียบร้อยแล้วนะฮะสวัสดีคร
ครับผม สวัสดีครั
สวัสดีค่
ับคุณเล็ก
ครับ
ะ
นะครับ
คุณเล็ก
ใช่ค่ะ
ร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วอะครับ
ร้านนี้สี่ปีแล้วค่ะ
อ๋
ค่ะ
อืมดีมากเลย
ออาหารที่ร้านเนี่ยจะเป็นสไตล์ไหนฮะ
เอ่อซีฟู้ดไทยจีนค่ะ
ซีฟู้ดไทยจีน
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ไทยจีนเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อืม
เออ กลุ่ม กลุ่มลูกค้าที่มา
อ่า
รับประทานอาหารที่ร้านก็ประมาณ
กลุ่มครอบครัวค่ะ
ครอบครัว
ส่วน
อืมพ่อแม่
อืม
ใหญ่จะเป็นครอบครัวแล้วก็บริษัทค่ะ
ลูก
เพราะว่าของเรามีทั้งห้องสัมมนา
อืม
ห้องจัดเลี้ยงค่ะ
อ๋อ เหมาะสำหรับคนที่มากลุ่มใหญ่
อ๋อ
ๆ กรุ๊ปใหญ่
ค่ะ
ๆ
ครับ
ใช่ค่ะ
ได้สูงสุดกี่คน
มีห้องส่วนตัว
หนึ่งร้อยค่ะ
หนึ่งร้อย
โอ้โฮ
ก็มีห้องรับรองครบหนึ่งร้อยคนเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โห
อ๋อ ดีจังเลยอะ
มีหลาย
ค่ะ
ห้าคนก็ได้นะห้าคนก็มีห้องได้เหมือนกัน
หลาย หลายห้องมากนะ
มีค่ะไซส์เล็กก็มี
เป็นห้องเล็ก
อ
ค่ะ
อื
ื
ม
ม
ค่ะ
แล้วดีไซน์แต่ละห้องก็จะแตกต่างกันไปด้วยนะครับ
นะครับ
ใช่
ครับ
สีสันแตกต่างกัน
ค่ะ
สีสัน
ด้วยนะฮะ
นะครับ
อืม
ค่ะ
อืม
พนักงานก็เดินเสิร์ฟกันไป
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับเออ
ก็มีประจำตามห้องค่ะ
อือฮึ
อาหารที่อยากจะแนะนำเราทานคือวันนี้คืออะไร
ค่ะ อย่างวันนี้นะคะจะแนะนำเป็นปลากระพงคั่วข้าวหอมนะคะ
อือฮึ
กับกุ้งนึ่งกระเทียมค่ะ
ถามหน่อยครับ ปลากะพงเนี่ยเราเห็นว่ามีหลายร้านมาก
ค่ะ
ถ้า
ค่ะ
อืม
เป็นปลากะพงครัวข้าวหอมเนี่ย พิเศษมันคืออะไรครับ?
ปลาของเราเนี่ยสดค่ะแล้วก็ไม่มีกลิ่นดินแน่นอนค่ะเราจะใช้ปลาตัวไซส์หนึ่งกิโลนะคะ
อ่า ไซส์หนึ่งกิโล
อืม
ใช่ค่ะ
ไม่มีต่ำกว่านี้แน่นอน
อ่าไม่ต่ำกว่านี้ค่ะเพราะว่าถ้าต่ำกว่านี้มันจะเนื้อมันจะน้อยแล้วก็ความเหนียวของเนื้อปลาความสดอะค่ะความเด้งอะค่ะ
อืม อืม
จะไม่อร่อย
โอ
อืม
ค่ะ
เดี๋
้
เดี๋ยวต้องไปเดี๋ยวต้องชิม
ยวถามเป็นความรู้นิดนึงปลาที่มีกลิ่นดินคือปลายังไงฮะ
เป็นปลากระชังที่แบบ
เป็นปลากระชัง
อืม
สมัยก่อนเขาจะเขาจะเลี้ยงแล้วแบบมัน ปลามันจะมุดดินนะคะแล้วพอเขากินดินนะคะมันก็
มุดดินเล่น
อ่าฮะ
ทำให้ติดมาทำให้เนื้อ
อ๋อเป็นกลิ่นกลิ่นกลิ่น
อ๋อ
ใช่ใช่
กลิ่น
โคลนกลิ่นอะไรอย่างนี้ใช่
กลิ่นโคลนใช่
จะมีกลิ่น
ไหมครับ
ค่ะใช่
ดินอืม
ค่ะแต่
อืม
ก็เป็นวิธีการสังเกตของของคนทานปลาด้วยเนาะถ้ามี
เดี๋ยวนี้
อืม
กลิ่นมีกลิ่นดินคือไม่ได้ไม่ไม่ดี
ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ
ถือว่า
นะฮะ
คือกินมันมีกลิ่นดินมันก็ไม่อร่อยแล้วค่ะ
ไม่ดี
ไม่
ไม่อร่อย
อืม
อร่อย
ใช่ค่ะ
อืมอืมอืมเพราะว่ารสชาติหรือว่าเนื้อปลากลิ่นมันจะเพี้ยนไปถูกไหม
ถูกต้องค่ะใช่ค่ะ
และอีกหนึ่งอันคืออะไรนะฮะไอ้กุ้งอบ
กุ้งนึ่งกระเทียมค่ะ
นึ่งกระเทียมอันนี้เป็นสไตล์จีนถูกไหม
ค่ะ อ่าค่ะกึ่งกึ่งจีนค่ะ
อ่าก็เป็น
ค่ะ
อืม
สูตรทางร้านเหมือนกัน
ใช่ค่ะแล้วเราก็ใช้กุ้งกุลาค่ะตัวใหญ่ๆเลย
แล้ว
อืม
นะคะ
กุ้งกุลาใหญ่
กุ้งกุลาตัวใหญ่
ใช่ค่ะเดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าวิธีการทำเป็นยังไง
แล้ว
อ่
นะคะ
อืม
า
เอาละฮะโอ้โหอาหารเต็มโต๊ะมากเลยน่ากินมากเลย
ครับผมพร้อม นะ
นะฮะ
เริ่มกันที่กุ้งกุลา
กุ้งกุลาตัวนี้เป็นนึ่งกระเทียม
นะครับ อืม
นึ่งกระเทียมครับนึ่ง
นึ่งกระเทียมนะฮะ
นะฮะ
กระเทียม
อาจจะเป็นสูตรจีนนะ
ผมชอบวิธีการ
อืม
ทำกุ้งให้มันเป็นหน้าหน้าตาน่าน่าดูอย่างเงี้ย
อ่า เรียกว่าการออกออกแบบดีไซน์ได้แบบนะน่ารักนี่นะคุณผู้ชม
อืม
หางก็จะชี้ขึ้นมาสวยๆงามแบบนี้
เป็นสไตล์จีนนะเป็นแบบเหมือนมีความเป็นซีอิ๊วซีอิ๊วหน่อยแล้วก็ข้าวหอมมะลิของเขาเนี่ยเขาใส่วิตามินลงไปด้วยนะ
อ่ะ ว่า
อาจจะเห็น
เออใช่ที่เห็นเห็น
สังเกตสี
เห็นแบบ
สี
ข้าว
ว่า
ขาวนวลๆอย่างนี้นะ
ใช่ครับ
อืม
เขาถึงตั้งชื่อว่าครัวข้าวหอม
อ่า
นะฮะเพราะข้าวเขาเป็นข้าวหอมจริงๆสวยอ่ะ
อือหือน้ำซอสเขากำลังเค็มกำลัง
สวย
พอดีอ่ะ
นะ
อืม
เนอะ
ฮะ
เค็มกำลังพอดีแล้วก็
คือจะบอกว่าทานเล่นๆก็ได้
ก็ได้
ทานร่วมกับข้าวก็ได้
อืม
นะครับ
เมนูกุ้งนึ่งกระเทียม กุ้งตัวโตๆนึ่งกับกระเทียม หน้าตาน่ารับประทานไหมครับคุณผู้ชม เห็นแล้วอยากจะเคี้ยวให้หายอยากจริงๆนะครับ
แล้วก็ถ้าคุณผู้ชมชอบเผ็ดหน่อยจิ๊ดจ๊าดหน่อยก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ด้วย
ฮะ
นะเหยาะไปที่ที่กุ้งเนื้อกุ้งได้เลย
น้ำจิ้มรสดีมาก
นะ
นี่ขออนุญาตซดเป็นน้ำ ตามไปนะครับ
อืม
อืมเข้ากัน
อืม
เข้ากันจริงๆนะฮะ
เข้ากัน เรื่องกุ้งไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าสมุทรสาครเนี่ย
อืม
ใกล้แหล่งเลย ใกล้แหล่งที่แบบว่า
อืม
อาหารทะเลขายเยอะแยะมากมาย
ฮะ สด
มหาชัยเนี่ยฮะตลาดมหาชัยเนี่ยเป็นแหล่งรวมอาหารทะเล
อืม ตลาดถือว่าเป็นตลาดที่แรกๆในประเทศไทยนะ
ตลาดใหญ่ อืม
ที่คนจะต้องมาซื้อแบบอาหารทะเลกลับไปทานกัน
แล้วร้านอาหารทะเลที่อยู่ตามต่างจังหวัดก็สั่งวัตถุดิบจากที่นี่แหละครับ
อืม
แล้วตรงนี้เขาอยู่ใกล้เขาก็มาถึงตรงนี้ก่อนเลย
อืม อืม
โอ้
ต้นทุนก็ถูกด้วย
ครับ
นะถึงบริโภคก็ไม่ต้องผู้บริโภคก็ซื้อไม่ได้แพงมากนะ
โอ้ บอกได้เลยว่าอุดมสมบูรณ์จริงๆสมุทรสาคร
อย่างจานใหญ่เนี่ยตอนแรกก็คำนวณด้วยราคาจากสายตาก็คุณบอยก็ซัดไปเจ็ดร้อยแปดร้อย
อืม แต่พอถามแล้ว
สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองครับนะฮะ
อืม
สี่ร้อยห้าสิบบาท
กุ้งหือ
ถูก นะฮะ
สิบตัว กุ้งสิบตัว
ครับ
กุ้งตัวใหญ่สิบตัว
นะอ่ะ
โอ้โห รสชาติดี เป็นแบบนึ่งแบบจีนๆ
อืม ฮะ
ฮะ
มานะฮะ แล้วมีกระเทียมราดมาเต็มไปหมดเลยนะฮะสำหรับคนที่ชอบทานกระเทียม
อืมเพราะ
ตรงนี้เห็นไหมฮะนี่เอามาทำอย่างเงี้ย
อย่างที่บอกว่าอาหารนี้เป็น สไตล์ไทยจีน
ไทยจีน
ครอบครัว
เนี่ย
สัมมนากรุ๊ปทัวร์บริษัทห้างร้านเนี่ยมาได้เลยนะเขามีห้องบริการพร้อม
อืม อือหือ พี่ผมอยากให้พี่ตักนะตัวกระเทียมกับน้ำเนี่ยแล้วราดข้าว
เหรอได้อีกอีกรสชาติเลยใช่ไหม
ลองดู มันได้อีก feel นึงเลย
อืมจะถึงก็สั่งมาละเอียดเลยเนาะ
ได้มีความรู้สึกเหมือนแบบนึ่งกระเทียมเลย
เด็กๆน่าจะชอบนะเพราะว่าเมนูอย่างนี้แบบ
อืม อืม
เจริญอาหารแน่นอน
อืมใช่
ชอบใช่ไหมดีนะ ได้ feel ของการอบกระเทียมมาเลยแหละ
มันดีเลย
มาที่ปลากระพง
อืม
ครัวข้าวหอม
ครัวข้าวหอม
นะฮะ
ความพิเศษอ่ะ
เหมือน
มีเครื่องสมุนไพรอ่ะ
นะ
อืม
อ่าโรยด้วยเครื่องสมุนไพร
แล้ว
มีมะนาวมะนาวนี่ก็คือ
สด
นี่เขาเขาเขาปอกเปลือกให้เหลือเปลือกบางๆนะไม่ไม่ได้เอาแบบเปลือกเขียวๆใส่มาเยอะนะครับ
อ๋อ นี่นะฮะเห็นนะก็คือให้เห็นมันบางๆ
ใช่ ใช่แล้วก็เอาเม็ดออกนะฮะก็เป็นเนื้อมะนาวเลย
ก็เป็นมะนาวสามเอ้ยเป็นเป็นน้ำยำสามรสมาพี่
ครับ
แล้วก็มีเครื่องมีหอมแดงมี
อืม
กุ้งแห้ง
กุ้งแห้งมะน
ถั่วลิสง
อืม
าวอะไรอย่างเงี้ยฮะเป็นเหมือนสมุนไพรมา
ตะไคร้
โทษนะฮะแล้วก็สมุนไพรให้เยอะด้วยนี่ดูนะฮะ
อ่า เน้นๆครับ
เมนูปลากระพงครัวข้าวหอม ปลากระพงหอมหอมกลิ่นเย้ายวน ชวนอร่อยมาแต่ไกล ด้วยความอร่อยของสูตรทางร้านที่นำเสนอสุดยอดเมนูสุดเด็ด ปลากระพงครัวข้าวหอม
พี่พันธุ์เป็นคนชอบกินแบบ
ฮะ
พวกสมุนไพรพวก
ใช่ใช่ด้วยอายุไงฮะ
ไม่เกี่ยวหรอก
จริงๆนะ
นะ
เอ่อถามว่าด้วยอายุไหมพี่บอยกินไหม
กินไหม
ผมไม่ทานเพราะผมอายุไม่ถึง
เหรอ
ไม่เกี่ยวหรอก
ไม่ผมผมเป็นเด็กสวนมาก่อนไงแบบว่าสวนมะพร้าวอะไรเงี้ยก็จะชอบกินพวกอะไรที่แบบขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดเพราะว่า
สวนไหนฮะ อืมแต่ผมก็ชอบกินนะเครื่องเครื่องเดี๋ยวนี้
อืม
คำว่าด้วยอายุมันคืออะไรรู้ไหมพี่บอย
ผมว่าด้วยอายุจริง
อือฮึ
ก็คือตอนเด็กๆอ่ะ
ๆเราจะไม่ทานกัน
มันจะไม่ทานเพราะว่ามันฉุนมันมันมีกลิ่น
เออใช่แล้วไม่รู้ว่ามีประโยชน์ด้วย
พอเรา ใช่
เนาะ
พอเราพอเราอายุนั่นแหละมาถึงปุ๊บมันก็ค่อยๆเป็นไปทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่างหัดทีละอย่าง
ทุกสิ่งที่ไม่เคยกินตอนวัยเด็ก
กินหมดเลยทุกอย่างตอนนี้
กินหมดเลยตอนนี้
ทุกอย่างที่ขวางหน้าครับ
อืม
อะไรที่มันกินยากขิงข่า
อืมใช่อันนี้
ขมิ้นขาว
อันนี้พูดดีมาก
ใช่ไหมกลับมากินหมดเลย
อืม น้ำยำอร่อยครับ
อืม
น้ำยำอร่อยมาก
อืม
ดีงาม คือ
มะนาว
บอกได้เลยว่า
จี๊ดจ๊าด
ร้านนี้ดีงาม
อืม
สมควรแล้วและจะพัฒนาไปเรื่อยๆอย่างที่
ครับ
คุณเล็กบอกนะครับผมสูตรเฉพาะของร้านเขาจริงๆถ้าใครแวะเวียนมาแถวนี้มีเวลาก็ลองมาที่ร้านครัวข้าวหอมดู
โดยเฉพาะถ้าเกิดมาเป็นหมู่คณะ
ฮะ
มากันเยอะบางทีไปร้านอาหารเนี่ยนั่งไม่หมดไม่ไหวอยากนั่งใกล้ๆกันมาที่นี่ฮะ
อืม อืม เดี๋ยวเขาจัดให้ จัดเป็นห้องให้เนาะ
ฮะ
อืม ถ้ามาไม่ถูกก็เข้าไปที่ เฟซบุ๊ค ของร้านเด็ดประเทศไทยแล้วกันนะครับเอาไปเลยร้านนี้ฮะร้าน
ครับ
ร้านเด็ดประเทศไทย
เด็ดประเทศไทยครับ
ประเทศไทย
ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึง ห้าทุ่ม จอดรถหน้าร้านได้ ติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ เจ็ด หก สี่ สอง สี่ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชม วันนี้คงอิ่มหนำสำราญกันแล้ว วันพรุ่งนี้เราจะพาไปที่ไหน อย่าลืมติดตามรายการร้านเด็ดประเทศไทยกันนะครับ
เราใช้ข้าวทุกอย่างวัตถุดิบทุกอย่างเกรด เอ หมด
ครับ
เหมือนทำทานเองค่ะ
อืม
คว้าเป็นคำแล้วก็กัดเลยฮะเป็นคำๆใช่ครับผม
กัดได้เลยใช่ไหมฮะคือเป็นขนุนและข้างในเนี่ยมีข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
ใช่ข้าวเหนียวขนุน
นะฮะ
อันนี้ไม่ต้องราดกะทิใช่ไหมคะคือกินทานอย่างนี้ได้เลยอ๋อแล้วแต่เราอืม
แล้วแต่แล้วแต่คนชอบ สังเกตว่าขนุนเราจะไม่เละจะกรอบ
ครับ
อืมเป็นไงคะ
อืม
ยวงใหญ่ๆนะฮะ
อืม
แล้วเมื่อมันเข้ากับข้าวเหนียวเนี่ยมันลงตัวมาก
ก็ใครใคร
อร่อย
นะฮะ
original ได้
original ได้
อืมหรือว่าราดซอสอ่าช็อกโกแลตก็ได้
ราดแค่นมมาก็ได้
อืม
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 อันนี้น้องนุ่นเขาขอก็เลย
เป็นไงนุ่น
ราด
กรอบ
อันนี้อร่อยอันนี้แบบว่า หวานกำลังดี
ใครชอบกรอบก็อย่างนี้เลย
อืม
หนูว่าอันเนี้ยมันต้องใช้มือค่ะเพราะมันกรอบ
ใช่ใช่
อืม
เพราะว่าใช้ส้อมมันจะร่วง
ใช้มือกำลังดี
ขออนุญาต
ผมชอบตรงไหนรู้ไหม ไม่อมน้ำมัน
อืม
ใช่ใช่พี่ท็อฟฟี่ไม่อม
นี่ก็ไม่อมน้ำมันนี่ไม่อมน้ำมัน
อืม